สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับแมวเพื่อน ใช่ไหม เนี่ยมึงมีเป็นสัตว์น่ารักน่าชัง
แงมแมว
แมวบอกมึงว่าคุยอะไรนู้น
งับแมว
เนี่ยแล้วก็มีอีกสองตัวกำลังเล่นสนุกสนานกับ มึงเล่นอะไรวะ
เล่นกันง่าย
มีความสุข
ของเขาพังละถุงเขาพังหมด
มีความสุขน่าดู อยู่บ้านเพื่อนตักอับรีด วันนี้ แมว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  เนี่ยดูเชื่องมากเลย
อะไรวะ
จบผมสักทีดิ
ถ้าเป็นที่บ้านนะ
อะ
ถ้าเป็นที่บ้านนะโดนข่วนไปแล้วเนี่ย ก็ขน
เออขนเต็มเลยแฮะ ให้กินอาหารอะไรเนี่ย
อาหารเม็ด
แล้วแมวเคยหนีออกจากบ้านไหม
เคย
ก็
แค่ตัวเดียวที่เหลือไม่เคย
อ้าว
ที่เหลือก็มีออกนะ ก็เข้ามาเอง เว้นแต่ตัวพ่อ แต่ว่าไอ้พวกตัวเล็กเนี่ยหนีออกโน่นข้างหลังนู่น
สึกเลยดู อ้าวไอ เอ้ยเหมียว เหมียว เดี๋ยวเว้ย เอาไอ้นี่ไอ้สายชาร์จกูไอ้สัตว์ฟาร์มมันดูสายชาร์จเลย เฮ้ย เฮ้ย
งับแม่งเลย
สายชาร์จกูสายชาร์จกูเอ้ยมึงเคยโดนสายโอ้ยมึง
นั่นไงล่ะ เกี่ยว
ไอ้เหี้ยสายชาร์จกู
เล็บมันคม กูถึงโดนนี่ไงนิดเดียวเฉย
โอ้เขา ข่มขืนแมว อย่าจีโอ้ยมัน
ดูหน้ามันดิ
เริ่มแล้ววะ
ดูหน้ามันดิ
หน้าดูมีความสุขมากเลย หน้าดูมีความสุขมากเลย
แงมแมง แงมแมง
ก่อนหลับ สวัสดีครับผมเป็นกระต่าย ตายผง เรบบิชินนั่นนี่เกิล เพลงเลยสัตว์
มึงคิดว่าถ้าแบบไม่มีหูเป็นไงวะ
ไม่ได้ ฉันคือ ฉัน ไอ้นี่โยดาโยดาไงวะ ฉันคือโยดา เจ้าจงใช้ความเจ้าจงอย่าให้ความเงียนครอบงำเจ้า อย่า อันนี้ไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะข่วนกูบอกวะ
ไม่ควร
อะไรอะหมาหูจะพับ
แมน พ่อเดี๋ยว
ครับ
เออน้องพิมพ์ลืมซื้อรองเท้าใหม่ต้องสั่งไปโลตัสมา
สวัสดีครับผมเอ๊ะลองพับหูหมาดิ สวัสดีครับผมเป็นแมวครับผมชอบนอนนอนกินกินแล้วผมชอบหนีไปเที่ยว โดยหน้าเจ้าของหน้าสิครับมันท้องไม่เขาสุขเดินเดี๋ยว <laughs> และนี่ก็คือว่าผมตอนนี้ผมแอบไปเที่ยว ใช่ครับ เฮ้ยแมวผมบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแยกเขียวไหมไอ้สัตว์รู้ดีมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวกัดแม่งเลย ไปดีกว่าไอ้พวกเหี้ยมันขี้โม้เฮ้ยเพื่อนหวัดดี เฮ้ยหวยพวกเหี้ยได้ไหม
นี่ตัว
ไปละไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว แม่อย่างนี้ฉันจะไปหานอนสีนวลที่ไหนอ้าวเพื่อนนายไปหานอนสีนวลที่ไหนโอ้ก็ระแวกบ้านนะสิ เออไปด้วยดิ ได้สิเพื่อนฉันจะ ให้นายดูเป็นต้นหงทางนะเพราะฉันจะไปเรียกเขาเป็นเมียให้นางสีดวนเดี๋ยวตัวผู้ตัวเมียวะ
อันนั้นนะแม่มัน
อ้าว ตัวผู้ดีว่าอันเนี้ยไอ้ดำ
ตัวเมีย
ไอ้ดำเป็นอะไรอะ
ตัวเมีย
อ้าวแม่มันเหรอเฮ้ยแม่
อีกตัวก็ตัวเมีย
เฮ้ยแม่ระวังลูกมันไปข่มขืนแมวชาวบ้านนะเว้ยเดี๋ยวแมวชาวบ้านแม่งท้องเฮ้ย เดี๋ยวสักวันกูต้องหาทางออกให้ได้ <coughs> ดมแป๊บสีแดงแป๊ดเลย <coughs> เอ้ยผมจริงๆ ไปไหนวะ โอ้ยเฮีย เงาแม่ไว้ไหนเนี่ย
อยู่แม่งงั้นแหละมันก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ทั้งวัน
เออ งงสุดแล้วดูนอนๆเนี่ย
พี่มึงเอามานั่งในบ้าน
เดี๋ยวคิดไว้ดีเลย